มาตัวนี้ก็ได้ครับ
แสดงได้เลยฮะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องหวีลี รับเกียรติเป็นพิธีกรในชุดการแสดงกระเทยสี่ภาคค่ะ ในวันนี้ทางนายกสมาคมกระเทยแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ได้จัดให้มีชุดการแสดงมาให้ลูกเสือสามัญชั่วคราวโรงเรียนบ้านน้ำตะ 1. โดยจะมีการเปิดตัวผู้รับสมัครลงนายกกระเทยแห่งประเทศไทยทั้ง 4 ภาค
ค่ะ
อันนี้มาฝึกอ่านบทร้อยแก้วนะครับ
2. การนำเสนอข่าวรายงานข่าวจากบ้านน้ำลีมาที่บ้านตะ
กำลังฟังอยู่ ค่ะ
3. การแสดงลงคะแนนเสียงและกันแบบม่วนๆจอยๆขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เลยค่ะ เนี่ยช่วยด้วย
ภาคกลาง Central Region
กระเทยสี่ภาค เขามาในทีมครับ แม่ตานี เจ้าแม่ต้นไทร อันนี้มารำแก้บนครับในรอบที่หนึ่ง เพราะว่านายกสมาคมกระเทยแห่งประเทศไทยจัดงานนี้ขึ้น ไปทางซ้ายทางขวานัดกันให้ดี มาแล้วครับ อันนี้ภาคอะไรเอ่ยภาคกลางภาคกลางไอ้ภาคเหนือ ภาคเหนือมาแล้วจ้า
ภาคเหนือ Northern Region.
ฟ้อนผีฟ้านะครับ อันนี้ผีไม่มีศาสตร์ ฟ้อนเล็บครับปึ๊บปึ๊บ เออ ปึ๊บ ฮึบ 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 ภาคอีสานมาแล้วจ้า เอกลักษณ์ล้ำเลิศ
ภาคอีสาน Northeastern Region.
งานบรรเจิดศิลปวัฒนธรรมภาคอีสาน มาในทีมหมอลำ น้ำลีวาทศิลป์ เชื่อ ภาคใต้มาแล้วครับยินดีต้อนรับสู่ภาคใต้
ภาคใต้
กับระบำพัดจารีติปัต
Southern Region.
อันนี้อะไรอ่ะ ตัวอะไรนี่
สวัสดีค่ะ พบกับรายการชยมตรงกระนุยรีพอร์ตพบกับดิฉันนางสาวโสภิชาดาอัครวดีศรีปทุมมา
และดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพานิช
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
พบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมาะหลังโรงเรียน ถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาดข่มขืนไม่ลง
น้องลิงใส่บิกินี่ไปไล่ควายกับแม่ เจอควายขวิดตาย
เกิดเหตุสลดปลาดุกสามัคคีกันตายคาดจมน้ำตาย
เด็กนักเรียนกระเทยไปช่วยแม่ขุดปู เจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงู ขอขอบคุณ น้ำนมตรามะลิปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกิน
ขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง
ขอขอบคุณ โรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันอาฮี
ขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีอย.
ขอขอบคุณพัดลมฮาตารูนร้อนที่กูเย็นที่มึง
ขอขอบคุณค่ะ
และท่านสามารถติดตามเราได้ที่ www.kanui.kdo.rock.trai.com สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
โลกเราละไม่สมดุลเรื่องชุนละมนละมีมากมายผู้ชายละก็มากมีแม้แต่สตรีละก็มากหลายพร้อมเรียกสิทธิตนสิทธิส่วนบุคคลละที่พึงได้อทและก็สำคัญนัดประชุมกันทั้งประเทศไทย สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าบูเกียง ตัวแทนกระเทยจากภาคเหนือ ขอยินดีต้อนรับสมาชิกกระเทยที่มาจากทุกภาคของประเทศไทย วันนี้หมู่เฮาทุกคนต้องมาร่วมใจกัน ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนยสมคกท
ขออนุญาตค่ะ ดิฉันนางสาวฟ้าประธานวิหารประทีปตัวแทนกระเทยจากภาคกลาง ขออนุญาตถามว่านยสมคกทแปลว่าอะไรคะ
ขอบคุณเจ้า นยสมคกทแปลว่า นายกสมาคมกระเทยแห่งประเทศไทยเจ้า โลกเราละมันวุ่นวาย ผู้คนมากมายละก็แย่งชิง สิทธิ์ใครละก็สิทธิ์มัน แต่ว่าสิทธิ์ของฉันต้องเป็นจริง ร้องเรียกสิทธิตน สิทธิส่วนบุคคลละสำคัญยิ่ง สิทธิ์ใดละไม่สำคัญ แต่ว่าสิทธิ์ของฉันต้องเป็นผู้หญิง ขอบคุณเจ้าที่เลือกข้าเจ้าเป็นนายกสมาคมกระเทยแห่งประเทศไทย ด้วยเหตุผลที่ว่านายกต้องเป็นคนเมือง ตอนนี้เชิญตัวแทนกระเทยทั้งสี่ภาคเสนอข้อเรียกร้องเจ้า เริ่มจากภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้และก็ภาคเหนือเจ้า
ห้ามทุกคนเรียกเราว่ากระเทยหรือสาวประเภทสอง
ห้ามพิมพ์ชื่อบนบัตรประชาชนว่านาย เพราะนี่คือปมด้อยของข่อย เอกสารสำคัญทุกใบต้องใส่คำสรรพนามนำหน้าว่านางสาวเด้อค่ะ
ไอ้ยะ ยกเว้นการคัดเลือกเกณฑ์ทหารเพราะว่าพวกเราคือผู้หญิงตัวเล็กๆที่อ่อนแอไม่สามารถเป็นรั้วของชาติได้นอกจากไปเป็นแม่บ้านรั้วของชาตินั่นแหละนะ
ข้อสุดท้ายเจ้า ห้ามเรียกหมู่เฮาว่าไอ เพราะมันเป็นกำอู้ที่หยาบคายที่สุด
โลกเราละไม่แน่นอน เกิดแก่จะจรโรคคุกคามแข็งใจอยู่ดีๆต้องทรดีเหลือแต่น้ำความตายสัจธรรมสุดแต่เวรกรรมละไม่ใครห้าม จากไปละไม่กลับมา ส่วนอนิจจาถึงชาติผู้งาม
คิดไปแล้วน่าใจหายนะเจ๊ เห็นหน้ากันอยู่หลัดๆตายเสียแล้วท่านนายกสมาคมกระเทยแห่งประเทศไทย
ตายไว นิมนต์พระคุณเจ้านี่ไง พระคุณเจ้ามาแล้ว
ตายโห้งเลยเขาเป็นไรตายฮะ
ก็เป็นโรคอันนั้นแหละ เสร็จงานศพแล้ว พวกเราจำเป็นต้องเลือกตั้งนายกสมาคมกระเทยแห่งประเทศไทยคนใหม่ ไปวางผ้าบังสุกุลกันเจ๊ แล้วเราจะเลือกใครเป็นนายกคนใหม่ดีละเจ๊
นิมนต์หลวงพ่อ
เอ๊ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นายกคนใหม่เดินมาแล้ว
อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยะธัมมิโน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่เลย
จะเอาหลวงพ่อไปเป็นนายกสมาคมไม่ได้นะ อ้าวเข้าที่เลย อ้าวท่าแตกอนุสรณ์สอง